โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะฮะกับน้องๆทุกคนที่ชอบเล่นเกมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่กาย Channel หรือพี่เดอะกายนั่นเองนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวทุกคนโอเคพี่ก็จะขอหรี่แสงสักหน่อยนะฮะโอเควันนี้พี่ก็ได้ทำงานมาเล่นแบบ buddy สี่คนนะฮะก็จะมี สาวน้อยในเกมแล้วก็ ลุงตูบแล้วก็ เอ่อลุง ป้อมนั่นเองทุกคนโอ้พระเจ้าวันนี้เราก็จะมาเล่นกันแบบสายฮานะฮะไม่รู้ว่าไปเล่นสี่คนนี่มันจะสนุกแค่ไหนนะโอเค เราก็จะโดดไปทางแม่น้ำสารวินโดยเราจะดิ่งลงไป ตามแนวเชิงเขาทุกคนโอเคเราจะลงไปที่ มันเป็นเหมือนยาน ยู เอฟ โอ ทุกคน โอเคพี่ก็ได้ลงมาในยานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม โอเคมีลูกศรหรือมีเสียงเท้านะฮะยิงกันเมื่อกี้ โอเคอยู่ด้านหน้าแล้วครับ โอเคเรียบร้อยพี่ก็ได้ทำการเก็บไปหนึ่งศพนะทุกคน โอเคพี่คิดว่าพี่จะอ้อมไปทางซ้ายนะพี่คิดว่าน่าจะมีคน โอเคเราโอเคเราจะมุดไปทางขวานะมันมีคนแน่นอน โอ้พระเจ้ากำลังวิ่งอยู่เลย เรียบร้อยทุกคนกิวไปแล้วสองตัวนะ พี่คิดว่าน่าจะมีอีกนะครับผมโอ้นนทุกคน โอ้แม่สาวน้อยมายิงช่วยช่วยทุกคน โอเคเรียบร้อยน้องเขาก็ทำการยิงไปแล้วนะฮะ เราก็จะทำการฟาร์มของไปเรื่อยๆโอเค เดี๋ยวพี่จะทำการโอ้ทุกคนตกเลยทุกคนโอ้ดูจังหวะนี้ครับผมตกยาน ยู เอฟ โอ นะโอเคแต่โชคดีที่ยังมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะที่ติดมืออยู่ด้านซ้ายนะฮะเราก็จะเหาะขึ้นไปเหมือนเดิมนะทุกคนเพราะว่าเพื่อนเรายังอยู่ข้างบนกันอยู่เลยนะเราจะอย่าพึ่งไปเล่นข้างล่างนะฮะพี่คิดว่ามันมีคนอยู่นะโอเคเราจะเล่นอยู่กับเพื่อนแล้วนะสี่คน โอเคและนี่ก็คือลุงป้อมนั่นเองนะฮะหัวเขียวๆเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะไป หาเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนี่คือลุงป้อมนั่นเองโอเค ไม่ว่าไงลุงป้อม <laughs> โอเคเขาก็จะทักทายเราอยู่นะ โอเคนะโอเคดูนั่นสิทุกคนเราก็จะตามเขาไป โอ้นี่คืออะไรทุกคนพี่ก็เพิ่งขึ้น ยู เอฟ โอ เป็นครั้งแรกนะนี่คือคลิปที่สี่แล้วนะ เอ่อทำคลิปมาก็มีคลิปนี้นะที่เล่นแล้วก็อยู่บนไอ ยานอวกาศนะน้องๆหรือ ยู เอฟ โอ นั่นแหละ ที่พี่เคยยิงที่พี่เคยโดนยิงรอบแรกในคลิปแรกอะครับโดนยิงนะน็อกไปเลยเพราะว่าเขาอยู่ที่สูงกว่านะ โอเคและนี่ก็คือใครเนี่ย ลุงป้อมนั่นเองนะไอ้สีเขียวเนี่ยอันนี้คือ สีเหลืองคือลุงตูบนะทุกคน <laughs> โอ้พระเจ้าเดี๋ยวเราจะต้องไปหาแม่สาวน้อยเมื่อกี้ แม่สาวน้อยนี่น่าจะเป็นลูกอีแมมนะทุกคน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคนพี่จะให้เพื่อน เราคิดว่าเราน่าจะลงไปได้แล้วนะแต่เราจะต้องใช้ปืนใหญ่อันทรงพลัง เพื่อทำการยิงเราลงไปนะทุกคน เดี๋ยวให้เพื่อนเราสร้างโอเคเพื่อนเราก็ได้สร้างแล้วมันก็ยิงไปแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวพี่จะโชว์ skill เต้นสักนิดแล้วพี่ก็จะตามมันไปนะทุกคน โอเคนู่นเพื่อนเราได้ไปอยู่นู่นแล้วตามด้วยพี่เลย จังหวะนี้เราก็จะตามลุงป้อมไปนะลุงป้อมเขาได้ทำการโดด นำหน้าเราไปโอเคพระเจ้าเราก็จะเหาะสักแป๊บ โอเคโอ้นี่ก็คือ มันเหมือนอะไรทุกคน เออพี่คิดว่ามันเป็นเกมที่น่ารักดีนะเพราะว่ามันเป็นเกมการ์ตูนนะ มันเหมือน พับจี Mobile เลยนะใครตั้งค่ายังไงก็ไปหัดตั้งค่าเอานะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตั้งค่ายังไงให้มันนิ่งหรือเปิด
Mark.
gyro เท่าไหร่ ถ้าใครหัดเล่น gyro แรกๆมันก็จะเวียนหัวหน่อยนะเพราะว่า ถ้าใครไม่มีพื้นฐาน พับจี มาเลยมาเจอเกมอย่างนี้ก็อาจจะปวดหัวสักนิด เพราะว่า เกมนี้มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับผมถ้าเน็ตถ้าเน็ตถ้าเน็ตดีมันเล่นดีมากเลยนะถ้าเน็ตไม่ดีนี่เล่น lag มากเลยนะครับ โอเคก็ขอให้น้องๆสู้ๆนะครับถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้ก็ขอให้เน็ตแรงๆหน่อยนะแต่ถ้าเน็ตไม่แรงนี่พี่การันตีได้เลยว่าเกมมันจะไม่มัน เพราะว่าพี่กว่าจะเล่นได้ขนาดนี้ก็ใช้เน็ตแรงพอสมควรทุกคน โอ้พระเจ้านี่ก็คือลุงตูบนี่เองนี่จำไว้นะครับว่าสีเหลืองนี่คือลุงตูบ ไอ้สีเขียวนั่นคือลุงป้อม แม่สาวน้อยนั่นน่าจะเป็นสีชมพูหรือเปล่านะพี่ไม่แน่ใจนั่นก็คือลูกอีแมม โอเค
Mark.
เราก็จะไปเรื่อยๆทุกคน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราเล่นไม่รีบนะครับพี่ก็ทำคลิปเวลาว่างพี่นะ คลิปอาจจะนานหน่อยนะฮะเหมาะสำหรับน้องๆที่ว่าไม่ได้ไปไหนนะ หรือจะให้พี่ทำแนวคลิปแบบไหนก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะว่าเออพี่ ผมอยากเล่นกับพี่หรือยังไงก็ได้นะครับผมโอเคนี่คือเสียงของพี่เองแต่ว่าพี่ก็ชอบทำเสียงแบกิวนะโอเคพี่ก็จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะทุกคน โอ้โหลุงป้อมมานี่เลยทุกคน ลุงป้อมมาก่อนเราอีก โอเคเราก็จะมุดเข้าไปในหน้าต่างเราไม่ได้พาดพิงถึงใครนะลุงป้อมมีตั้งหลายคนนะทุกคนอย่าไปคิดมาก โอเคพระเจ้า เราก็จะวิ่งฟาร์มของไปเรื่อยๆทุกคน พี่คิดว่ามันน่าจะนานน่าดูนะแมตช์นี้ โอเคเราเจอปืนอะไรวะเนี่ย เราไม่เอานะ เราจะฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีไก่เล็ดลอดออกมาให้พี่ได้ยิงเลยทุกคนตอนนี้ โอเคนี่ลูกกระสุนแล้วก็ตามด้วยปืน
Mark. A K twelve.
อะไรพี่ไม่เก็บนะพี่จะขอฟาร์มหา เอ็ม โฟร์ นะทุกคนพี่คิดว่า เอ็ม โฟร์ มันแรงที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นเกม พับจี หรือเกมราชาไส้กรอกนี่ มันก็คล้ายๆปืนเหมือนกันเลย โอเคใครดูคลิปผมอยู่ก็ขอขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับหรือ ใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่เพื่อพี่ทำเวลาว่างโควิดนะนะการทดลองพี่พี่ขอพักไว้ก่อนนะพี่คิดว่าพี่ออกไปไหนไม่ได้ช่วงนี้ก็ ขอทำคลิปเกมไปก่อนแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ทิ้งการทดลองหรอกครับผมเดี๋ยวรอมันช่วงซาก่อนนะเดี๋ยวพี่จะกลับไปทำเหมือนเดิมโอเคและนี่ก็คือ ลุงตูบนะทุกคนเราจะหวดลุงตูบกันนะ นี่แน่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  ลุงตูบทำไมไม่บริหารบ้านเมืองให้ดี <laughs> โอเคลุงตูบเขาก็วิ่งหนีเราทุกคน โอเคนี่ก็คือเพื่อนในเกมนะทุกคนอย่าไปคิดอะไรมากนะเอาเพื่อความสนุกเฮฮาของเรานะครับผม โอเคพี่ว่าพี่คิดว่าอีกไม่นานคงจะวงบีบนะทุกคน โอ้จังหวะนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบนโอเคเห็นไหมครับว่าวงมันบีบมาแล้วนะใครที่หัดเล่นก็ดูพี่เป็นตัวอย่างนะฮะก็เอาไปสามารถปรับแผนเล่นได้โอเคเราก็จะเข้าไปเป็นลูกปืนใหญ่แล้วเราก็จะบินไปนะแต่เราขอรอลุงป้อมก่อน โอ้ลุงตูบมาแล้วครับทุกคน อ้าวลุงตูบมาเร็วๆเราจะให้ลุงตูบนำหน้านะแต่ลุงตูบลีลามากเลย เร็วสิ โอเค ลุงตูบไม่ขึ้นมาครับผมโอเค งั้นพี่ก็จะขอไปก่อนละกันนะบายบายเทพเจ้าตูบข้าไปก่อนละ โอเคแล้วก็จะข้ามภูเขาแอลนะทุกคน เพื่อเข้าวงนะ จังหวะนี้ก็ขอบินเดี่ยวไปก่อน โอเคเราก็จะไปลง อยู่ตรงนี้ โอเคมาหรือเปล่าโอเคน่าจะตามมานะครับผม โอ้ลุงตูบไม่มาสักที โอเคพี่คิดว่าเอ๊ะ มันแปลกๆทุกคนแถวนี้ มีคนหรือเปล่า โอ้พระเจ้าน่าจะมีนะ พี่ขอเช็คสักแป๊บโอ้มีอยู่ซ้ายมือนะทุกคน เอ้ายิงมาจากไหนอะ คงจะเป็นข้างบนแน่เลยทุกคน โอ้ โอ้นั่นไง มาอยู่ข้างบน โอ้ล่วงลงมาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง ยิงยิงยิง โอเคเรียบร้อยทุกคนก็กลายเป็นเบบีน้อย เรียบร้อยทุกคนโดนยิงซะแล้ว โอเคพระเจ้าเราก็จะไปเรื่อยๆ โอเคเราก็จะพันยาต่อไปเรื่อยๆแล้วทุกคนเพื่อทำการเข้าวงนะครับผม โอเค หลังจากนี้เราก็จะวิ่งห้าร้อยเมตรชายเพื่อเข้าไปในพื้นที่ที่ว่ามันบีบเข้าไปโอเคพระเจ้าเราจะต้องใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวอีกครั้งเพื่อทำการเหาะนะทุกคน โอเคมีแชทเข้ามาทุกคนโอ้ my god นี่ก็คือ งานที่เขาทักมาหาพี่นะดูนั่นสิทุกคน โอ้พระเจ้า โอ้พิมพ์ใหญ่เลยตอนนี้พี่ก็พิมพ์คุยกับน้องด้วยนะโอเค ไปไปไปเรื่อยๆทุกคน โอเคตอนนี้เราก็อยู่ใกล้แม่สาวน้อยวิ่งสับตีนแตกเลยทุกคน โอ้ดูนั่นสิทุกคนวิ่งจนแบบควันออกเท้าเลยนะ โอ้เราก็ใกล้จะได้เข้าวงกันแล้วช่วงนี้ โอ้พระเจ้าวงนี้มันช่างรุนแรงจริงๆทุกคน โอเคตามมาตามมาลุงตูบ ลุงตูบอยู่ด้านหลังของพี่นะอยู่ขวามือข้างหลังโอเคดู ดูแมปเมื่อกี้ก็น่าจะใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีใครดักซุ่มอยู่แถวนี้หรือเปล่าโอเคเราก็ได้เข้าวงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราก็จะหาไก่กินอีกตัวนะฮะ โอ้พระเจ้าเราเจอรถเข็นผักที่พี่เคยเอาไปโซโล่เดี่ยวมาแล้วโอเคเราก็จะพากันไปขายผักนะครับผมเล่ขายผักไปเรื่อยๆครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องประชาชนวันนี้เราก็จะมาขายผักโอ้พระเจ้า วันนี้แบกิวก็จะมาขายผักทุกคนไปแอบซ่อนกันอยู่ที่ไหนเห็นไหมว่าวันนี้เราบรรทุกไก่เต็มรถเลย โอเคพระเจ้าวันนี้เราก็อยู่กับบิ๊กป้อมกับลุงโตบทุกคนโอ้พระเจ้านี่ก็มีแบกิวซึ่งพาขับรถเป็นคนพลขับได้โอเค เอ่อทั้งรองผู้ว่าและนายกอยู่บนรถพี่หมดเลยโอเคพระเจ้า มามาใครจะกินไก่มาเลยนี่เต็มคันรถเลยโอเคเราจะมาเล่ขายผักกัน โอ้พระเจ้า จังหวะนี้ก็ไม่มีใครเลยทุกคน โอเค พี่เมื่อกี้เข้าไปสู่ในโหมดแบกิวนะทุกคนโอเคพี่ก็จะพาไปกินไก่นะทุกคนโอเคช่วงตอนนี้ก็หาไก่กันอยู่นะ แต่มันก็ยังหาไม่เจอทุกคน โอเคพี่จะขอลงตรงนี้เลยนะพี่คิดว่าบ้านข้างหน้าน่าจะมีคนนะทุกคน โอเคเราจะจะวิ่งกันไปแบบเป็นกรวนๆนะทุกคน ดูนี่สิทุกคนโอ้น่ารักเชีย พี่คิดว่าได้ยินเสียงเท้าทุกคนพี่คิดว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆโอเคอยู่ขวามือครับ โอ้ <laughs> เรียบร้อยครับผมไก่หลงดงครับผมมันมาให้เรายิงอีกแล้วนะฮะโอเค เอ่อคลิปนี้พี่ก็จะไม่ด่าใครนะฮะมันเป็นเกมที่คลายเครียดนะน้องๆอย่าไปด่าใครเลยนะถ้าใครเล่นไม่เก่งก็ให้อภัยกันนะฮะก็แบบว่าอย่าไปหัวร้อนครับสังคมเกม เราก็เล่นไปตาม step ของเรานะเออจะเก่งเก่งหรือไม่เก่งก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเราก็เล่นขำๆนะฮะ โอเคหลังจากนั้นเราก็จะวิ่งไปเป็นตี้เลยนะน้องๆเออ มาสี่คนก็สนุกดีนะแต่ว่าพี่ชอบโซโล่เดี่ยวมากกว่า โซโล่เดี่ยวมันเป็นยังไงเหรอโซโล่เดี่ยวมันแบบว่าได้ฝึกตัวเองอะฮะโดนลุมเงี้ยโดนลุมยิงเงี้ยเออมันจะฝึกให้เราเก่งโอเคพี่จะขอฉีกมาทางขวามือนะฮะ ออกจากตี้เพื่อนมานะฮะพี่จะลงไปทาง เอ่อนี่ใกล้ๆถึงภูเขาเนี่ยที่มันอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะ พี่จะหาดูซิว่าจะมีคนวิ่ง ให้เราได้ยิงเล่นอีกสักตัวสองตัวหรือเปล่า โอเคพระเจ้าตอนนี้เราเอ้า ลุงป้อมมาได้ไง เอ้าเพื่อนเราตามมาด้วยทุกคนโอ้พระเจ้า เราคิดว่าเรามาคนเดียว <laughs> โอเคตามมาก็ตามมาโอเค โอเคจังหวะนี้เราก็จะวิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคน โอเคดูดูดู นี่คือ step การเล่นนะน้องๆเอาไปหัดฝึกเล่นกันได้เลย โอเคเราก็จะใช้ step บินอีกที โอเค พี่คิดว่า จะต้องบินอีกทีหนึ่ง โอเคบินได้แล้วทุกคน เมื่อกี้พี่บินว่าวนะครับผม กดไม่ติดโอเคมันต้องหมุนสองทีนะโอเคเราจะไปที่แสงสีม่วงทุกคนโอ้พระเจ้าลุงป้อมเราวิ่งก่อนใครเลยสีเขียวๆเมื่อกี้ โอเคอยู่ขวามือมีตัวครับ พี่จะขอ snap ไอ้ snapshot นะ เขาเขาเขาบอกว่ามันยิงแบบ snapshot โอเคซ้ายมือซ้ายมือโอเคเราจะหลบตรงนี้แล้วเราก็จะยิง อยู่ซ้ายมือนะเมื่อกี้เห็นตัวเล็กๆอยู่ เฮ้ยพี่นั่นน่ะซ้ายมือ โอเค เรียบร้อยอุ้ยโอ้ยมีคนแยบมาน้องๆโอ้ย โอ้ยกูจะรอดไหมเนี่ยโอเค อยู่บนเนินตัวหนึ่งอยู่ซ้ายมือตัวหนึ่งนะ โอ้ยคอยดูจังหวะนี้ ปึ๊บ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 คอยดู skill เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่า โอ้พระเจ้าพี่ก็เป็นเด็กไปแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ยเอาเอา เอาเรารอเพื่อนเราโอเค โอ้เราเราช่วยด้วยเพื่อน โอ้เมื่อกี้สเต็ปแบกิวโดนยิงทุกคน <laughs> โอเคดีนะแล้วเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆนะทุกคนดูนี่สิทุกคน เรากลายเป็น baby น้อยเออช่วยหน่อย เร็ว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  เอาเพื่อนไม่ช่วยทุกคน เออ <laughs> เออเพิ่งพี่พี่เล่นมาเพิ่งเคยโดนยิงทุกคน นี่คือกะอ้าว เรียบร้อยทุกคน พี่กลายเป็นกล่องทุกคนโอเคทุกคนไม่เป็นไรนี่ก็คือลุงป้อมนั้นได้เก็บการ์ดพี่ไปแล้วเดี๋ยวเขาจะต้องไปชุบชีวิตพี่นะ โอเคพระเจ้าเรา <laughs> โอ้ไม่น่าเชื่อทุกคนเมื่อกี้พี่บวกบวกอยู่นะสู้ไม่ไหวนะน้องๆเขาก็ มีฝีมืออยู่นะ โอ้เมื่อกี้พี่อุตส่าห์โยกแล้วตั้งกำแพงก็ยังโดนยิงนะเดี๋ยวจะให้ลุงป้อมไป ชุบชีวิตพี่นะจะหาเครื่องเล่นโอเคเราก็เจอแล้วมันอยู่ด้านหน้าของเรา นี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ก็คือตัวชุบชีวิตพี่จะให้พี่เกิดใหม่เนี่ย นะทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่จะขอหมุนสักแป๊บหนึ่งนะอันนี้มันเป็นเพื่อนของพี่นะแต่พี่พากเอา โอเคลุงป้อมก็หมุนเป็นที่เรียบร้อย โอเคพี่ก็เริ่มจะได้เกิดใหม่แล้วทุกคนโอ้พระเจ้าโอเคพี่ก็เกิดใหม่แล้วนะ <laughs> โอ้ยหัวโปกมากเลยนะแต่ว่าแมตช์นี้พี่จะไม่ยอม เมื่อกี้เพื่อนชุบแล้วเดี๋ยวเราจะต้องหาปืนใหม่นะทุกคนเมื่อกี้ก็เหมือนเรา โดนขโมยของฟาร์มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะต้องหาปืนนะ โอเคนั่นก็คือศพของใครไม่รู้แต่ว่าเราจะไปหาอ๋อศพของเราเองแต่ว่าเพื่อนเราทิ้งของไว้ให้เต็มเลยโอเคเราก็จะมาฟาร์มของเราเหมือนเดิม โอ้ scope เยอะมากน้องๆนี่ก็คือของฟูมากเลยนะช่วงนี้ โอ้เมื่อกี้ไม่น่าไม่น่าตายเลยนะเออดีนะที่ว่าเกมนี้มันสามารถชุบชีวิตได้เออโอเคเราก็จะไปดูศพของเรานี่ก็คือศพของพี่เองนะหุ่นไล่กาเนี่ยแต่ว่าเพื่อนเอาเราไปชุบเราก็เลยรอดไปโอเคเราก็ยังอยู่ในตีนทุกคน โอเคนี่คือของของพี่นั่นเองโอเคพี่ก็กลับมาเป็นราชาไส้กรอกเหมือนเดิมนะเมื่อกี้พี่วิ่งร้องไห้ <laughs> นึกว่าเพื่อนจะไม่ช่วยซะแล้วมันหมดเวลาก่อนทุกคนมันมีขีดจำกัดนะ ซึ่งเป็นตัวเล็กๆแล้ว ถ้าเลือดหมดแล้วก็จะตายนะ โอเค ขอบคุณมากนะครับพี่ปลอม โอเคพระเจ้าพี่จะขอใส่สโคปแปด โอเคไป ขอบคุณมาก ไปเราตามไล่หน้าหนอน โอเคพระเจ้าโอ้โหดูนี่สินี่แหละตัวนี้แหละครับที่ว่ายิงพี่เมื่อกี้นี้อยู่บนเนินนะเราสา snapshot ขึ้นมาวิ่งมา support นะแต่ว่าก็ยังไม่รอดนะครับทุกคน โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่กี่วิละ โอเคน่าจะช่วงกลางเกมนะทุกคน ใกล้จะเป็นความจริงแล้วช่วงนี้เราก็จะไปเรื่อยๆโอ้ลุงตูบอยู่ข้างหลังนะลุงป้อมอยู่ข้างหน้าแล้วก็อยู่ด้านหน้ามันเป็น น่าจะเป็นแม่สาวน้อยนะลูกอีแมม <laughs> ดูดู skill พี่ด้วยนี่โชว์การเต้นซะหน่อยสิ ขอบคุณมากนะฮะเมื่อกี้ลุงป้อมเป็นคนไปชุบเรานะแต่ลุงตูบนี่กำลังวิ่งโดนพี่ชกอยู่ โอเค เราจะไปเรื่อยๆครับผม แสงสีม่วงมันคืออะไรนะเดี๋ยวเราจะต้องไปดูนะทุกคน โอ้มันเป็นเหมือน airdrop เหรอก็โอ้ย airdrop เหรอ โอเคเราก็จะบินไปตรงที่มันเป็น airdrop นะทุกคน โอ้พระเจ้านี่คือกล่องของขวัญโอ้ดูมี snipe ด้วย <laughs> เราจะเอาไอ้นี่ออกดีไหม แต่ปืนพี่มันก็แรงอยู่แล้ว เดี๋ยวเรียกเพื่อนมาเอา
Level four helmet.
โอเคเราจะต้องรีบเก็บแล้วเราก็ต้องรีบไปนะทุกคนเดี๋ยวมีศัตรูมานะโอเค เพื่อนเราก็อยู่บนเขาแล้วนะเราจะต้องตามเขาไป อ่าการเล่นแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งนะมันมีเพื่อนคอย support นะครับ ไม่ว่าเราจะตายหรือไม่ตายมันก็มีคนตามมานะมาช่วยเรา เล่นสี่คนถ้า ไปเล่นโซโล่เดี่ยวมันมีโอกาสตายสูงมากเลยนะน้องๆแต่ถ้าใครฝึกเก่งแล้วก็ไปโซโล่เดี่ยวได้นะฝึกทักษะฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ อะไรเนี่ยมันเหมือนดินแดงนะทุกคน มันเป็นทรายแล้วโอ้ดูนั่นสิมีปืนใหญ่ให้เราได้ยิงเราอยู่บนเขานะทุกคนสีน้ำตาลนี่หมายถึงว่าเขานะ เดี๋ยวเราจะขอไปทางไหนดี เราจะข้ามเขาดีไหม โอเคพี่ก็ตัดสินใจกระโดดข้ามเขามาแล้วนะ โอเคเราก็มาอยู่กับเขาลูกนี้ โอ้พระเจ้าจะเพื่อนเราจะตามมาหรือเปล่า
Marking target
โอเคตอนนี้พี่กิวได้แค่ไม่กี่ตัวเองนะ ไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้ยน่าจะอยู่ข้างล่างนะเห็นไหม น่าจะเป็นตึกข้างล่างนั่นน่ะขวามือเห็นไหมที่พี่เล็งไปพี่คิดว่าน่าจะอยู่แถวนั้นกันนะนั่นไงทุกคนโอ้พี่เดาไม่ผิดเลย สุดยอดเลยกำลังยิงกันนะ เราก็จะเช็คแถวเขานี่ก่อนนะโอ้นู่นมีมีมี โอเคแต่เราอยู่สูงกว่าเราได้เปรียบนะทุกคน เราก็จะขอซูมใหม่ๆ หายไปแล้วทุกคน ขวามือก็เป็นเพื่อนเรานะ โอเค พี่ได้ทำการ mark ลงไปแล้วนะ อ้อ โดนยิงทุกคน เมื่อกี้ใครยิงเข้ามา เฮ้ย มี มีคนมาทุกคน โอ้พระเจ้า เราโดนอะไร โอ้จังหวะนี้ครับผม จังหวะในบ้านน่าจะมีนะ เราจะต้องหูตาไวนะช่วงนี้ โอเคก็ขอขอบคุณมากนะฮะ น้องๆที่ยังรับชมพี่อยู่ก็ขอขอบคุณมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆหรือพี่ๆก็ได้ ที่กำลังชมผมอยู่ก็ขอขอบคุณมากครับ โอเคแล้วก็จะลองโอ้หนูทุกคนมีตัวหนึ่ง ว้าวโอ้พระเจ้า โอ้โหยิงระยะนี้ครับผมไม่โดนนะ วิ่งไปไหนแล้ว โอเคเรียบร้อยครับผมน็อกเอาท์นะ แต่ยังไม่ตาย โอเค วงเริ่มแรงแล้วนะ วงเริ่มบีบเข้ามาแล้วนะครับ น่าจะมีเพื่อนเขาอยู่นะ โอเคนั่นคือเอ้าเอ้า พี่คิดว่าไม่น่ารอดโอเคพี่ก็ทำการกิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะกิวไปสามตัวแล้วนะครับ คลิปเอ่อเกมนี้ไม่จำเป็นต้องกิวเยอะนะน้องๆเรามันเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะฮะ เออมันเล่นมันเล่นแบบว่าเอาชีวิตรอดเหมือน พับจี Mobile เลยนะ เราอย่าไปใส่ใจว่าเราจะต้องกิวเป็นสิบยี่สิบนะแต่ถ้าเราตายไวแล้วก็ ไม่มีประโยชน์นะฮะน้องๆ โอเคตอนนี้ก็อยู่ในช่วง late game แล้วนะ ก็เหลือไม่กี่ตัวแล้วครับ แต่พี่ยังอยู่เต็มเต็มตี้กันนะ โอเคพระเจ้าเราจะต้องไปเรื่อยๆครับผม เราจะต้องเช็คพุ่มบ่อยๆ โอเคข้างล่างมีหรือเปล่า โอเคมาแล้วนะนั่นตัวหนึ่ง โอเคจะได้หรือเปล่า โอเคเนาะเอ่อเมื่อกี้เขาได้เบี่ยงหลบซ้ายไปนะ โอเคเราก็จะอ้อมขวานะเพราะว่าการเล่นอ้อมขวามันจะทำให้เราได้เปรียบกว่ามันจะมุมมองมันจะกว้างกว่ากัน นั่นไงทุกคนอยู่ข้างบน โดนหรือเปล่า เรียบร้อยเนาะครับ พี่โดนยิง มีนะมีนะยังมีอีกนะ ยังมีอีกนะเมื่อกี้โดนยิงมาจากไหนโดนยับมาจากอีกทางหนึ่งนะ โอ้จังหวะนี้ครับ โอ้อยู่ข้างบนทุกคน <laughs> เรียบร้อย <laughs> ไก่หัวแตกเลยนะ <laughs> กำลังวิ่งเลยโอ้ทุกคนมันมีคนแยบมาโอ้นอยู่ข้างโอ้ไม่ใช่หุ่นไล่กานี่หว่าพี่ตกกระจาย เอ๊ะมันยิงมาจากไหนวะ เมื่อกี้เหมือนจะโดนยิงนะเหมือนแยบแยบเข้ามานะครับผม โอเคเพื่อนเราก็ยิงล่วงไปตัวหนึ่งนะน้องๆน่าจะอยู่ทางนี้นะเดี๋ยวเราจะต้องเช็คทางนี้กันนะ โอเคเพื่อนเราฆ่าทางนี้ไปแล้วนะ เหลืออีกกี่ตัวเนี่ย <coughs> โอเคเราก็จะขอบินเช็คนะแต่พี่จะขอเป็นพระเอกนะจังหวะนี้ อืมโอ้นุ่นทุกคน เรียบร้อย รอบนี้เล่นสี่คนก็ยังได้ที่หนึ่งครับผม โอเคครับผมหากชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่อง The Guy นะฮะ โอเค จบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย